หลายๆคนที่ต้องการอยากจะให้น้ำยางไหลดี แล้วก็ไม่มีปัญหาหน้ายางตาย ไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อรา หน้ายางกรีดง่าย หน้ายางไม่ไม่ไม่เป็นตะปูตะป่ำนะคะ มีตัวยาไหนที่สามารถช่วยได้บ้าง โดยที่ไม่ต้องเร่ง คลิปนี้เรามีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทานะคะ ในวันนี้เรามาด้วยเรื่องของยางพารา ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหาหน้ายางตาย หน้ายางเป็นเชื้อรา เป็นเส้นดำ เป็นลาจุด เป็นลาชมพู หรือว่าเป็น เป็น หน้ายุบ เปลือกแข็งนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีตัวเชื่อ มีตัวช่วยมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า ทานี่พลัส สำหรับ ทานี่พลัส เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการบำรุงรักษาเป็นหลักนะคะ เขาจะมีด้วยกัน สาม สูตร มีสูตรไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับสูตรแรกนะคะจะเป็นฝาทองน้ำใส ตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของน้ำยางไหลดีเป็นหลัก ลองมาก็คือจะเป็นเรื่องของรักษาหน้ายางตาย รักษาเชื้อรา ป้องกันเชื้อรา ราจุดราชมพู เส้นดำ ทุกอย่างหายหมดนะ แล้วก็หน้าที่มันยุบอยู่ก็จะหายเช่นเดียวกัน เปลือกยางแข็งกรีดยากนะคะ ตัวนี้ก็จะอ่อนนุ่มทันที แล้วก็เขาจะมีสารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารสกัดจากสาหร่าย ตัวนี้แหละคือไฮไลท์ เป็นตัวที่ช่วยให้เนื้อยางเนี่ยกระตุ้นออกมาได้ไวยิ่งขึ้น รวมถึงเขายังน้ำยางไหลดีอีกด้วยนะคะ เรียกได้ง่ายๆว่าเป็น หลายๆอย่างที่ลงตัว สามารถใช้รักษาหน้ายางได้ แล้วก็ได้น้ำยางที่ไหลดีด้วย ฝาทองน้ำใสตัวนี้นะคะ จะเน้นในเรื่องของน้ำยางไหลดีบวกกับบำรุงรักษาเนาะ อันนี้เป็นสรุปคร่าวๆ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังว่า เฮ้ย ในตัวยาทาหน้ายางทานี่พลัสตัวเนี้ย เนื้อในของเขาเนี่ยมันมีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ ให้อะไรเรามาบ้าง อยู่ทำคลิปไว้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ที่อยู่แนบไว้ได้เลยนะ อยู่จะแนบลิงก์ไว้ให้ สามารถดูได้ โอเค ทีนี้มาตัวที่สองนะคะ ฝาทองน้ำชมพู ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้น้ำยางไหลดีพร้อมกับการรักษาหน้ายางตาย หน้ายางเป็นเชื้อราทุกอย่างเหมือนกันกับตัวน้ำใสเลย สามารถใช้ได้เลยน้ำใสกับน้ำชมพูต่างกันยังไง สำหรับน้ำใสและน้ำชมพูนะคะ ตัวคุณสมบัติทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ากลุ่มคนที่เลือกใช้นี่แหละที่มันจะต่างกัน สำหรับใครที่รับจ้างกรีดยางนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นน้ำใส สาเหตุนั้นที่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 สอบถามมานะ ที่สอบถามหลายๆคนที่เข้ามาซื้อเนี่ย หลายคนก็จะบอกว่าเอ้ย อยากให้มันเป็นเคล็ดลับของตัวเอง ไม่อยากให้แบบใครรู้ว่า เออ ฉันใช้อะไร แล้วเปลือกยางมันถึงสุขภาพดี หน้ายางถึงสุขภาพดี น้ำยางถึงไหลดีนะคะ อันนี้ก็บอกไว้สำหรับคนที่เป็น กลุ่มของคนที่รับจ้างกรีดยางเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านคือกลุ่มคนที่กรีดยางรับจ้างเนี่ยก็สามารถใช้เป็นน้ำใสได้เลย ส่วนฝาทองน้ำชมพูนะคะ อันนี้เจ้าของสวนจะนิยมใช้กันมากๆ เพราะว่าเวลาเราทาไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ต้นนี้ทาแล้ว ต้นนี้ไม่ได้ทา เป็นประมาณนี้นะคะ สาเหตุในการเลือกใช้เนี่ยประมาณนี้แหละ สรุปสั้นๆง่ายๆว่าฝาทองน้ำใสเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่รับจ้างกรีดยางพารา ส่วนฝาทองน้ำชมพูเหมาะสำหรับกลุ่มเจ้าของสวนยางลงมือกรีดเอง มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายตัวนี้ไฮไลท์เลย ฝาน้ำเงินน้ำน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เหมาะกับใคร สำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะมีสารสกัดจากสาหร่ายเยอะที่สุด ซึ่งจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นหน้ายาง เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆว่าใครที่กรีดยางเข้าแกนต้นบ่อยๆ กรีดต้นสองต้นไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าทั้งสวนเนี่ยสิลำบากเลย เพราะว่าปัญหาที่ตามมาก็คือหน้ายางจะเป็นเชื้อรารวมถึงจะเป็นโรคต่างๆตามมาเป็นขโยงนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครกรีดเข้าแกนต้นบ่อยๆ ให้เลือกใช้ฝาน้ำเงินน้ำน้ำเงินนะคะ ตัวนี้จะช่วยสมานแผลหนีฝนนั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่กรีดเข้าแกนต้นบ่อยๆนะคะ เบื้องต้นจะประมาณนี้ เก็บตกเล็กน้อยค่ะ ลืมบอกไปหนึ่งอย่างว่าทานี่พลัสเนี่ยสามารถใช้งานได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับทานี่พลัสนะคะใช้งานง่ายมากๆเลย ไปถึงก็เขย่าขวดเสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะที่เราสะดวก แล้วก็ใช้แปรงขนาด หนึ่ง นิ้วหรือว่า หนึ่ง นิ้วครึ่ง หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ในการทาจุ่มทาจุ่มทาจุ่มทาได้เลยเนาะหนึ่งขวดจะสามารถใช้ได้ประมาณ แปดร้อย ต้นนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ ส่วนใครจะเลือกเป็นสูตรไหนก็ลองพิจารณาดูได้ว่าเออ แบบไหนเหมาะกับสวนของเรานะประมาณนี้ ก็เก็บตกประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ที่อยู่ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะ ซึ่งอันนั้นจะละเอียดยิบมากๆเลย สามารถเข้าไปชมได้เด้อหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนั้นอยากจะสั่งซื้อเลย อยากจะได้ไปลองใช้เลย ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะ อยู่จะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกัน ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ สั่งของง่ายแล้วก็ได้ของเร็วมากๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านไว้ด้วย ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Take you to be left, and I take take you to be left.